สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็ อีกหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ก็เข้ามานะครับ สภาพก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นอ่า เป็นของนะครับ Thunder Sound นะครับ Thunder Sound ที ดี สองพัน นะครับ ตัวนี้ก็กำลังอยู่ สองพัน วัตต์นะครับ ที ดี สองพัน นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ขับ สิบแปด ได้ข้างละสองนะครับ สบายนะครับ เสียงกลางก็จะอยู่ที่ประมาณข้างละสามนะครับ Power Thunder Sound นะครับ อันนี้สภาพ ประมาณ เก้าสิบ ขึ้นอยู่แล้วครับ ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ้าของเขา อ่าครับ ใช้งานน้อยมากนะครับ นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ เล่นนะครับ เล่นอ่าเบสสองกลางสองได้นะครับ ในแท่นเดียวนะครับ เบสสองกลางสองได้นะครับ เล่นสองคูณสองได้เลยนะครับ สัญญาณเข้าก็ทั่วไปเรานะครับ ก็เป็นอ่าสัญญาณแจ็คโฟน เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ปุ่มนี้ก็ mono stereo นะครับ สัญญาณออกก็จะเป็นขั้วก็ได้นะครับ หรือจะเป็น speakon นะครับนะครับ ลวดลายกันแตกต่างกันออกไปนะครับ สภาพก็โดยรวมก็ เก้าสิบห้า ขึ้นอยู่แล้วนะครับ สภาพนะครับ อ่าโคตรสวยนะครับโคตรสวยนะครับ ที ดี สองพัน นะครับของ Thunder Sound นะครับ อ่าข้างในนะครับข้างในนะครับ ก็หม้อแปลงลูกใหญ่นะครับหม้อแปลงลูกใหญ่ แล้วก็พัดลมระบายความร้อนสี่ตัวนะครับ คาปาก็หกตัวนะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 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 สิบสี่ สิบสี่ ยี่สิบแปดตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบแปดตัวนะครับ สิบแปดก็จะอยู่ที่ประมาณข้างละสองนะครับ สิบแปดข้างละสองนะครับ เสียงกลางก็ข้างละสองนะครับ ข้างละสาม ก็ทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเราไปใส่ดอกที่มันเยอะมันก็กำลังจะขับไม่ค่อยเยอะนะครับ มันแค่ ที ดี สองพัน นะครับ นะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ เอ่อเอา เอ่อเอาแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับ เอา เจ็ดพัน บาทนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ คิดแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อ่ะนะครับ สองพัน วัตต์นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทาง เช็คเครดิตก็โดนได้นะครับ ทางร้านมีตัวตนแน่นอนนะครับ สภาพสวย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขายแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับ สิบแปด ข้างละสองได้สบายนะครับ เสียงกลางก็ข้างละสองข้างละสามได้สบายนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ก็แวะเข้ามาชมได้อยู่ปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับ แวะเข้ามาชมได้นะครับ เบอร์โทรผมก็ นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ เฟซผมก็ตัวบนเลยนะครับ พิมพ์เข้ามาได้นะครับ ไลน์ผมก็เป็นตัวล่างนะครับทักสอบถามเข้ามาได้นะครับมีแค่แท่นเดียวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับใครที่เห็นคลิปเห็นอะไรก็รีบโทรนะครับก็จะได้ทันเพื่อนๆนะครับมีแค่แท่นเดียวนะครับแจ้งก่อนนะครับที่ผมมารีวิวนะครับมันก็มีหลายตัวนะครับนี่ครับเป็นประมาณนี้นะครับ ท่านไหนที่มาร้านมาอะไรนะครับมีเครื่องมีอะไรก็แวะเข้ามาชมก่อนนะครับเผื่อจะได้ติดใจนะครับสินค้าอื่นนานาอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับผมก็มีบริการให้ลูกค้านะครับก็ขาดเหลือตัวไหนก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับเช็คเครดิตก็โอนได้นะครับทางร้านมีตัวตนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับขับกลางแล้วก็กลางแล้วก็เบสได้นะครับสบายนะครับข้างละสองนะครับถ้าเสียงกลางก็ข้างละสองข้างละสามนะครับถ้าเป็นเบสก็ข้างละสองนะครับกำลังดีนะครับ ที ดี สองพัน นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่กำลังมองหาก็รีบเข้ามาได้เลยนะครับลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆนะครับ เห็นยัง เดี๋ยวแป๊บนึง เจ็ดพันบาทนะครับ ไหน เราเตอร์เห็นนะ อันนี้เบสนะครับอันนี้กลางแหลมนะครับ อันนี้เบสนะครับ นะครับอันนี้เสียงกลางนะครับ นะครับนี่ครับเสียงกลางนะครับ อันนี้เบสนะครับ นะครับ ถึงบ่ นะครับแรงๆนะครับ นะครับ นะครับสวยๆนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ นะครับ นะครับพี่ท่านไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรผมนะครับเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับได้หลายท่านนะครับมีแค่ท่านเดียวนะครับของอ่า Thunder Sound นะครับ ที ดี สองพัน นะครับนะครับ เรือเรือนะครับ ชัดมากนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ นะครับสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ